ความเดิมจากตอนที่แล้วของเกม Arknights เรื่องราวเริ่มต้นโดยเราได้เห็นนิมิตหมายบางอย่างก่อนที่เราจะตื่นขึ้นมาบนโลกแห่งความเป็นจริงใครบางคนที่พูดขอโทษเราพร้อมบอกว่าถึงเวลาแล้วถึงเวลาที่คุณต้องตื่นเพื่อกลับไปหาเธอคนนั้นเมื่อเราตื่นขึ้นบนโลกแห่งความเป็นจริงเราในฐานะด็อกเตอร์ได้รับการช่วยเหลือจากเอมิยะหัวหน้าของโรสไอแลนด์และสมาชิกบางส่วนที่เธอพามาด้วยการช่วยเหลือเราสำเร็จไปด้วยดีแต่ผิดแผนเรื่องหนึ่งคือในตอนนี้ด็อกเตอร์ความจำเสื่อมเป็นที่เรียบร้อยแต่ถึงอย่างนั้นเอมิยะยังคงเชื่อมั่นว่าเขายังเป็นกุญแจสำคัญในการหาวิธีรักษาโรคโอริพาทีโรคร้ายของดินแดนเฮราเมื่อออกมาจากตึกเราทั้งหมดในตอนนี้อยู่ในเมืองเคลื่อนที่เชอร์โนบอกหนึ่งในดินแดนของเออร์ซัสที่มีความวุ่นวายจากการก่อจลาจลของกลุ่มผู้ติดเชื้อที่มีชื่อว่ารียูเนียนแต่ว่าในอดีตพฤติกรรมของพวกเขาไม่ได้เป็นอย่างนี้ซึ่งน่าจะเป็นประเด็นที่ถูกเก็บเอาไว้แผนถัดไปของเอมิยะคือการหลบหนีพาตัวด็อกเตอร์ออกจากเมืองกลับไปยังฐานของโรสไอแลนด์อย่างปลอดภัยซึ่งการหลบหนีได้มีการปะทะกับสมาชิกรียูเนียนเป็นบางครั้งจนกระทั่งหัวหน้าแห่งรียูเนียนถึงสามคนสังเกตเห็นพวกเขาเลือกที่จะเข้ามาจบปัญหาเพื่อไม่ให้เป็นเสี้ยนขวางทางแผนการของพวกเขาในอนาคตโชคยังดีที่ได้รับการช่วยเหลือจากเนลทันท่วงทีทำให้ทั้งกลุ่มสามารถรอดมาได้แต่นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่จะทำให้โรสไอแลนด์เข้าไปพัวพันกับความวุ่นวายของดินแดนเชอร์โนบอกกับกลุ่มรียูเนียนหลังจากนี้ หลังจากที่ฝ่ากลุ่มรียูเนียนมาได้แต่สิ่งต่อไปที่น่ากังวลคือสภาพท้องฟ้าที่มืดครึ้มมีเมฆสีดำส่อสัญญาณถึงการมาของภัยพิบัติแห่งโลกอาร์คไนท์คาตาสโทรฟีทั้งที่เพิ่งผ่านความตึงเครียดมามาๆกลับต้องมากังวลเรื่องคาตาสโทรฟีอีกเมดิกเลยพยายามจะเล่นมุกเพื่อให้กลุ่มผ่อนคลายลงแต่ติดอย่างหนึ่งคนที่รับกลับเป็นเนลไม่สุดท้ายบรรยากาศของกลุ่มก็กลับมากร่อยเหมือนเดิมแต่ยังมีคนที่ขำมุกก็คือตัวของเอมิยะซึ่งเราไม่รู้ว่าขำเพราะมุกหรือขำเพราะตัวของเนลกันแน่ ช่วงระหว่างเดินทางจะได้พบกับร้านขายยาที่ชื่ออาซาเซลร้านขายยาที่เปิดขายอย่างลับๆให้แก่ผู้ติดเชื้อแต่ตอนนี้มันเหลือเพียงสภาพซอมซ่อทั้งไม่เป็นท่าจากฝีมือกลุ่มรียูเนียนตัวด็อกเตอร์ยังมีความสงสัยเกี่ยวกับร้านขายยาที่ว่าเอมิยะหรือเล่าเพิ่มเติมให้ฟังก่อนถึงธรรมชาติของผู้ติดเชื้อการที่เราเป็นผู้ติดเชื้อถูกต้องว่าเราจะถูกโรคร้ายกัดกินแต่นั่นก็ทำให้เราได้พลังพิเศษมาเช่นกันอย่างตัวของฉันที่สามารถใช้พลังออริจิเนียมอาร์ตได้ถึงแม้จะไม่ได้รับการดูแลรักษาแต่ไม่ใช่กับทุกคนที่เป็นผู้ติดเชื้อจะทำได้บางคนต้องได้รับการดูแลนั่นแหละจึงเป็นเหตุผลให้ร้านอาซาเซลถูกก่อตั้งขึ้นมาสถานที่พักพิงและเยียวยาผู้ติดเชื้อในเมืองแห่งนี้อย่างที่เคยบอกไปคนที่เป็นผู้ติดเชื้อจะถูกกีดกันเป็นพิเศษและยิ่งเป็นเมืองที่มีความเจริญปลูกฝังความคิดแบบเชอร์โนบอกเราก็จะยิ่งเห็นได้ชัดซึ่งในปัจจุบันก็ยังไม่มีวิธีรักษาโรคโอริพาธีให้หายขาดได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางคนที่เป็นหนักได้แต่รอความตายมาเอาชีวิตและเมื่อเราผู้ติดเชื้อตายลงไปพวกเขาจะกลายเป็นต้นตอให้กระจายโรคนี้ไปสู่คนอื่นๆนั่นจึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนมากมายเกลียดผู้ติดเชื้อไปโดยปริยายหลังจากเอมิยะพูดจบเอ๊ะจะพูดแสดงความเห็นใจกับผู้ติดเชื้อคนที่มีสถานะนี้มักจะไม่เชื่อใจใคร หากอ่อนแอก็ถูกรังแก กับคนที่ไม่ติดเชื้อยังพอว่า แต่สุดท้ายเป็นผู้ติดเชื้อด้วยกันเอง ก็ยังมารังแกกันเองอีก ซึ่งลานอาซาเซลก็เป็นตัวอย่างที่เราได้เห็น ทางที่สร้างมาเพื่อวัตถุประสงค์ที่ดี แต่เพราะว่าไม่รับข้อตกลงจากกลุ่มรียูเนียน ก็เลยมาลงเอยแบบนี้ เอมิยะเลยบอกว่าโรดไอแลนด์จึงสร้างมาเพื่อสิ่งนี้ จะเป็นสถานที่ที่ทั้งผู้ติดเชื้อและไม่ติดเชื้อสามารถอยู่ร่วมกันได้ ไม่มีการแบ่งแยกใดๆ เอมิยะในฐานะหัวหน้าแห่งโรดไอแลนด์อย่างน้อยก็หวังให้ที่แห่งนี้เป็นแบบนั้น โดยเชื่อว่าทุกปัญหามันสามารถแก้ไขได้เสมอ ภัยพิบัติคาตาสโทรฟีที่ก่อตัวรอบๆเมืองเชอร์บอกทำให้โดเบอร์แมนกังวลว่าเวลาเราตอนนี้เหลือไม่มากแล้ว ถ้ามัวชักช้าเอาแต่อ้อมจะโดนภัยพิบัติคาตาสโทรฟีเล่นงานก่อน ซึ่งทางข้างหน้าเป็นฐานของกลุ่มรียูเนียน จึงขอแผนการจากตัวของด็อกเตอร์ หลังจากประชุมวางแผนเสร็จ เอมิยะเลยจะทำตามที่ด็อกเตอร์ว่าทันที ทางด้านโดเบอร์แมนที่ยังคงเป็นครูฝึกอยู่ จึงเตือนเอมิยะถึงเรื่องความใจร้อนในการเชื่อใจคนเธอพูดว่าเข้าใจว่าด็อกเตอร์พาเรารอดตายมาจากเมื่อกี้ แต่อย่าเพิ่งเชื่อใจใครเร็วใครง่ายขนาดนั้น อย่าลืมว่าเธอตอนนี้เป็นถึงหัวหน้าของโรสไอแลนด์ ก่อนจะเชื่อใจใครให้คิดดีๆก่อน หลังจากที่โดเบอร์แมนพูดจบเธอจะหันมาหาด็อกเตอร์เพื่อไม่ให้เขาเข้าใจผิด ไม่ใช่ว่าเธอไม่เชื่อใจ แต่เธอต้องคอยย้ำอยู่เสมอว่าเอมิยะทำหน้าที่ในตำแหน่งที่สำคัญอยู่ เมื่อจบคลาสการสอนก็ถึงเวลาทำตามแผนที่วางเอาไว้ การเดินทางผ่านๆมาทำให้รับรู้สภาพบ้านเมือง หลังจากผ่านการจราจรของรียูเนียนมาระยะเวลาหนึ่ง ในตอนนี้เรียกได้ว่ายับเยินไม่เหลือชิ้นดี ตึกรามบ้านช่องสิ่งก่อสร้างเหลือเพียงซากปรักหักพัง ซึ่งตอนนี้บนท้องถนนก็ยังมีคนเชอร์โนบอกพยายามหนีตายเพื่อเอาชีวิตรอด คนที่เร็วก็พอตัวรอดได้ แต่คนที่ช้าจะโดนกลุ่มรียูเนียนจับไป กลุ่มโรสไอแลนด์ที่สังเกตสภาพบ้านเมืองจนไปสะดุดตาเห็นคนกำลังจะถูกทำร้าย เอมิยะที่อยากจะเข้าไปช่วยโดนทั้งเอสและโดเบอร์แมนห้ามเอาไว้ ทั้งสองเข้าใจดีถึงความคิดเอมิยะที่อยากจะช่วยทุกคนเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่บางครั้งเราไม่สามารถช่วยได้ทั้งหมด ในตอนนี้เรามีหน้าที่เรามีภารกิจที่ต้องทำ เราจะมาเสียเวลาเพิ่มตรงนี้ไม่ได้แล้ว ทางฝั่งรียูเนียน เมฟิสโตกลับมาที่หอคอยควบคุมเชอร์โนบอก ซึ่งมีทารูร่าคอยคุมอยู่ เขามาแจ้งเรื่องของกลุ่มโรสไอแลนด์และแนะนำว่าให้ถอดเสี้ยนตัวนี้ออกก่อน จะกลายเป็นปัญหาให้พวกเราในภายหลัง ทารูร่ารับฟังก็จริง แต่เธอไม่ได้พูดอะไร นอกจากสังเกตกลุ่มของโรสไอแลนด์ต่อไป ในขณะที่กลุ่มโรสไอแลนด์ปะทะกับเหล่าสมาชิกรียูเนียน ตลอดเส้นทางหลบหนี จนกระทั่งภัยพิบัติคาตาสโทรฟีได้มาถึง อุกกาบาตหลายก้อนส่งตรงลงมาจากท้องฟ้า สมาชิกรียูเนียนที่หลบไม่ทันก็ตายกันไปหลายศพ ทางกลุ่มโรสไอแลนด์ก็พยายามหาที่กำบังเพื่อหลบจากภัยพิบัติที่ร่วงลงมาโดเบอร์แมนเริ่มจะเข้าใจว่าวัตถุประสงค์จริงๆของรียูเนียนในครั้งนี้ พวกเขาไม่ได้มาเพื่อแก้แค้นสิ่งที่เมืองเชอร์โนบอกทำกับผู้ติดเชื้อ แต่เป็นการป่าวประกาศถึงยุคใหม่ ยุคสมัยของเหล่าผู้ติดเชื้อ ซึ่งเมืองเชอร์โนบอกเป็นที่แรกเท่านั้นเอง หลังจากภัยพิบัติระลอกแรกผ่านไปฮาร่าได้ตัดสินใจออกคำสั่งให้ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ไปจัดการคนที่ยังเหลือรอดให้หมด หลังจากซ่อนตัวจนภัยพิบัติคาตาสโตรฟีเริ่มเบาบางลง เอมิยะและคนอื่นๆนับว่าโชคดีมากที่การมาของภัยพิบัติครั้งนี้ในกลุ่มแทบจะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ แถมกลุ่มรียูเนียนที่ขวางทางและจ้องจะเอาชีวิตพวกเขาก็ยังเสียชีวิตไปเกือบหมดจากการมาของภัยพิบัติเพียงครั้งเดียว แต่การหลบหนีหลังจากนี้อาจต้องมีการเปลี่ยนแปลงเส้นทาง ถนนหลายๆจุดถูกบล็อกเอาไว้จากหินถล่มจากตึกถล่มรวมไปถึงแร่ออริจิเนียมที่ปรากฏขึ้นมาหลังจากภัยพิบัติผ่านไป เพราะว่ากลุ่มรียูเนียนก็เริ่มปรากฏขึ้นมาอีกครั้ง ทุกๆที่เริ่มตั้งแต่หัวมุมถนน ตึกรามบ้านช่อง จนมาถึงใจกลางจัตุรัสจนล้อมกลุ่มโรสไอแลนด์ไว้ทุกจุดแล้ว ซึ่งเริ่มคิดแล้วว่าด้วยจำนวนคนที่มากขนาดนี้ การทำให้เชอร์โนบอกถูกก่อกบฏได้ในวันเดียว เป็นเรื่องที่ไม่แปลกใจเอาเสียเลย กลุ่มรียูเนียนที่ล้อมเอาไว้ไม่ได้ทำอะไรกับพวกเธอ จนกระทั่งฮารุร่าได้ปรากฏตัวขึ้นมา หัวหน้าแห่งรียูเนียน เธอเดินออกมาจากฝูงชน ตรงมายังกลุ่มโรสไอแลนด์เพียงคนเดียว ทุกก้าวที่เธอเดินเต็มไปด้วยเพลิงไฟที่พร้อมจะเผาทำลายทุกอย่างที่ขวางทาง ทางโรสไอแลนด์มีทางเลือกเดียว คือตั้งท่าสู้กับคนตรงหน้าที่เดินเข้ามา ในตอนนี้โรสไอแลนด์ทุกคนรู้ดีว่าไม่มีใครหยุดพลังของทารุร่าได้นอกจากยื้อเอาไว้เพื่อคิดหาวิธีให้หนีออกไปจากที่นี่ เนอเลยอาสาเป็นกลุ่มที่จะซื้อเวลาให้ แต่ก็ต้องมาทะเลาะกับเอสที่เขาก็คิดแบบเดียวกับเธอ เอมิยาในตอนนี้สับสนอย่างมาก เธอไม่รู้ว่าควรจะทำยังไง เพราะเธอไม่อยากเสียสละใครไปเพื่อให้ตัวเองรอด จนโดเบอร์แมนพูดเพื่อเตือนสติเธอ เรื่องเป้าหมายภารกิจในครั้งนี้ เรามาเพื่ออะไรกันล่ะ เรามาเพื่อช่วยด็อกเตอร์หรือเรามาเพื่อช่วยทุกคนกันแน่ฮารุร่าที่คอยย่ำกรายเข้ามา ไม่สนว่าพวกเขาจะพูดอะไรกัน เธอได้รวบรวมพลังไว้ที่ฝ่ามือ ไฟที่รวบรวมเอาไว้ ถึงขนาดที่อากาศโดยรอบเกิดสภาพที่บิดพลิ้วขึ้นมา เนลที่ทันสังเกตเห็น เลยตัดสินใจพุ่งตัวออกไป หวังจะหยุดการไล่ของเธอ แต่สุดท้ายก็โดนฮารุร่าสะบัดกลับมา จนแทบจะหมดท่าเสียเอง อุปกรณ์ป้องกันต่างๆก็เสียหายหมด ทางเอสเลยสั่งให้กลุ่มสไนเปอร์ช่วยกันยิง หวังชะลอการรวบรวมพลังของเธอ แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นผล ทั้งกระสุนและลูกธนูที่ยิงออกไป หลอมละลายทันทีเมื่อเข้าใกล้รังสีความร้อนที่แผ่ออกมา ก่อนที่จะลงดาบสุดท้ายให้กับโรสไอแลนด์ฮารุฮาได้พูดว่าจริงๆแล้วเราควรจะมาอยู่ฝั่งเดียวกันด้วยซ้ำในเมื่อเป้าหมายของเราก็คือทำให้ Infected หรือผู้ติดเชื้อมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่เส้นทางที่เราบรรจบกันในตอนนี้เธอทำร้ายกลุ่มของฉันไปมากแล้ว นี่นับว่าเป็นความปราณีที่ดีที่สุดที่ฉันจะมอบให้ เพื่อจัดการกลุ่มโรสไอแลนด์ให้ง่ายขึ้น เธอเริ่มด้วยการปลดปล่อยคลื่นความร้อนออกมา ร้อนจนไม่มีอากาศให้หายใจ ยืนเริ่มแทบจะไม่ไหว โรสไอแลนด์หลายๆคนรู้ดีว่าการโจมตีต่อไปนี้จะเป็นของจริง ถึงโดนไปยังไงก็ไม่มีโอกาสรอด แต่สิ่งสุดท้ายที่คนกลุ่มนี้คิดได้ คือการปกป้องเอมิยะที่เป็นหัวหน้า และด็อกเตอร์ที่เป็นเป้าหมายของภารกิจด้วยร่างกายของพวกเขา อย่างน้อยเพิ่มโอกาสรอดชีวิตอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดี แต่ว่า ในช่วงจังหวะสุดท้าย เอมิยะได้ปลดพลังอาร์ตของเธอเพื่อสวนพลังกับทารุร่ากลับไป ทุกคนที่เห็นต่างตกใจกันหมด แต่พลังที่มากขนาดนี้ เอมิยะยังไม่สามารถควบคุมได้ดีพอ จนพลังมันกลับมากัดกินเธอ แต่จิตใจของเธอที่อยากปกป้องทุกคนทำให้เธอต้องอดทนต่อความเจ็บปวดที่ทรมานจนยืนไม่ไหว เธอเริ่มใช้พลังสร้างสสารมืดขึ้นมาเพื่อสะกดไฟของทารุร่าเอาไว้ แต่ทางฝั่งนั้นก็ไม่ได้คิดที่จะยืนอยู่เฉยๆ ทารุร่าได้รวบรวมพลังเพื่อจะพังสิ่งที่อยู่ตรงหน้าออกมา ดังนั้นหากเอมิยะพลังหมดลงก็จะไม่มีใครต้านทานเธอไหวแล้ว เนลที่ถึงจะล้มไปรอบหนึ่ง ก็จะใช้พลังแห่งตระกูลห้องสัตว์สาบานขึ้นมา O Light of Casimir The Radiant Knight Offer her body to Che ทุกคนในที่แห่งนี้ต่างแต่ละคนเลือกที่จะยืนหยัดไปพร้อมกับเอมิยะเพื่อซื้อเวลาพร้อมบอกให้ตัวของด็อกเตอร์หนีออกไป จนกระทั่งเอสได้เดินมาตบไหล่เอมิยะและบอกให้เธอพอได้แล้ว หลังจากนี้เขาจะเป็นคนรับช่วงต่อเอง ถ้าขืนยังเป็นแบบนี้ต่อไป มีหวังหัวหน้าของโรดไอแลนด์คงจะได้ตายไปก่อน เอสจึงสั่งให้ดูเบอร์แมนพาตัวเอมิยะและคนอื่นๆออกไปทันที กลุ่มของเขาจะยืนหยัดต้านทานทารุณาไว้ให้ เอมิยะที่โดนอุ้มออกมาด้วยความไม่เต็มใจ สุดท้ายเธอพยายามเรียก เธอพยายามตะโกนเรียกหาตัวของเอส แต่สิ่งสุดท้ายที่เธอได้เห็นก็คือแผ่นหลังของเขาที่คอยรับสายตาออกไปจากเธอคำพูดสุดท้ายของเอสที่พูดฝากฝังด็อกเตอร์ไว้คือได้โปรดช่วยดูแลเด็กคนนี้ด้วย เด็กผู้เป็นอนาคตของทุกคนบนโรสไอแลนด์จนกว่าเธอจะสามารถยืนหยัดในโลกที่แสนโหดร้ายนี้ได้ ทุกคนที่หนีกันมาอย่างไกลและได้พักผ่อนกันครู่หนึ่งต่างรู้กันดีว่าเอสและกลุ่มของเขาไม่มีทางรอดกลับมา เนอร์ดูจะเป็นคนที่โกรธหนักที่สุดที่เราต้องเสียมือดีของเราไปอีกโดเบอร์แมนที่ยืนฟังอยู่ข้างๆพยายามบอกให้ตัวของเนอร์ตั้งสติเข้าไว้การเสียสละของพวกเขาเพื่อให้เราทำภารกิจช่วยเหลือด็อกเตอร์ได้สำเร็จการเสียสละของพวกเขามันไม่ได้สูญเปล่าและเราไม่ได้อยากจะให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ด้วยซ้ำดังนั้นเธอในฐานะอัศวินแห่งแสงเธอควรจะยืนหยัดต่อดังแสงสว่างให้พวกเราเหมือนชื่อของเธอทางฝั่งเอมิยะที่ตอนนี้พูดคุยอยู่กับด็อกเตอร์เธอพยายามจะมองโลกในแง่ดีเรื่องที่ว่าพวกเขายังมีโอกาสที่จะรอดชีวิตกลับมาแต่ความเงียบของด็อกเตอร์เป็นคำตอบที่ดีพอที่ทำให้เธอรู้ความจริงว่าสุดท้ายพวกเขาก็ไม่รอดกลับมาพวกเขาเสียสละเพื่อให้พวกเราไปต่อเธอไม่รู้จะพูดอะไรต่อนอกจากพิงอกของด็อกเตอร์เอาไว้อย่างน้อยตอนนี้เวลานี้ช่วยอยู่ข้างๆเธอด้วย แต่ถ้ากลับไปที่ฝั่งรียูเนียนทาร่าต้องชื่นชมเอสเพราะเขาและกลุ่มของเขาสามารถรั้งนานไว้ไม่ได้พอจนสามารถทำให้กลุ่มโรดไอแลนด์สามารถหนีไปได้ไกลต่อให้พื้นที่ทั้งหลายจะลุกเป็นไฟต่อให้อาวุธที่ถืออยู่จะหลอมละลายเขาสู้สุดใจจนวินาทีสุดท้ายของชีวิตคงมีเพียงแค่ความมุ่งมั่นเท่านั้นที่จะปกป้องทุกคนถึงทำให้เขารั้งเธอไว้ได้นานขนาดนี้ถึงแม้จะมีเด็กอย่างเมฟิสโตที่รู้สึกแปลกใจแต่หญิงปริศนาคนหนึ่งที่อยู่กับพวกเธอก็อดชื่นชมไม่ได้เหมือนกับทารุร่าถึงการต่อสู้เพื่ออะไรสักอย่าง Rhodes Island ฐานที่มั่นของพวกเขาอยู่ข้างหน้าอีกไม่ไกล ภารกิจในครั้งนี้ทำให้ทุกคนเหนื่อยล้า ทั้งร่างกาย ทั้งจิตใจ แต่กลับมีผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น พร้อมทักทายด้วยระเบิดชุดหนึ่ง เธอแนะนำตัวว่าเธอชื่อ W ทุกคนที่แห่งนั้นคิดว่าคงเป็นอีกคนหนึ่งในกลุ่ม Reunion W เลยตัดสินใจตัดบทก่อนว่าถึงเธอจะอยู่กลุ่ม Reunion จริง แต่เธอก็ไม่สนคำสั่งของแม่สาวทารุราคนนั้นหรอก เธอมาเพราะสนใจตัวของด็อกเตอร์ต่างหาก กลุ่ม Rhodes Island ก็ไม่อยากเสียเวลาแล้ว เพราะอีกนิดเดียวก็จะถึงฐาน เลยพยายามที่จะผ่านแบบไม่สนใจนางจน W ได้ตัดสินใจพูดเรื่องหนึ่งขึ้นมา เรื่องของกลุ่มที่ Rhodes Island ติดต่อไม่ได้จนเอมิยะสนใจในสิ่งที่เพร์ลพูด เมื่อปลาติดเบ็ดขนาดนี้ W เลยค่อยๆหยอดข้อมูลทีละนิดทีละนิดจนเอมิยะมีความหวังว่าพวกเขาอาจจะยังมีชีวิตรอด แต่เปล่าเลย W ได้ตัดสินใจตัดบทไปว่าพวกเขาตายกันไปหมดแล้ว สิ่งที่เธอพูดออกมา ก็คือการเอาความตายของคนอื่น มาเป็นเรื่องล้อเล่นเพื่อให้สนใจตัวของนางจนเอมิยะตอนนี้ของขึ้นด็อกเตอร์พยายามจะห้ามเอมิยะไม่ให้ไหลตามอารมณ์ แต่ตอนนี้เอมิยะคิดว่ามันเกินไปแล้วสำหรับการกระทำของตัวนางเธอเสียคนไปเยอะแล้วสำหรับวันนี้ และการกระทำของ W ก็ไม่ให้เกียรติคนที่ตาย นอกจากเอามาพูดให้เธอโมโหหนักกว่าเดิม
行ってくる。援護よろしくな。
どうしてみんな仲良くできないのかな。
了解。貫く。悪党どもが。
これでいいだろう。
貫く。
到着。
くらえ。
了解しました。
くらえ。みんな私に続け。引き裂け。
みんな私に続け。しっかりしろ。
みんなを守
隙だらけ。
ドクター、私が怖いですか？
引き裂け。
การสู้กันผ่านไปสักพักจน W เลือกที่จะหยุดหลังจากพอใจที่ได้สู้กับกลุ่ม Rhodes Island แถมเหมือนเธอจะจำได้ลางๆว่าเคยเจอเธอมาก่อนหญิงสาวที่ชื่อเอมิยะแล้วพูดไล่ให้ Rhodes Island กลับฐานไปได้แล้วบวกกับคำสั่งของทารุร่าซึ่งสุดท้ายเธอก็ไม่สนใจตามเคยเธอแค่สนใจว่าจะได้พบเจอคนตรงหน้าอีกครั้งทั้งสองคนนั่นคือตัวของเอมิยะและด็อกเตอร์จากนั้นจึงพากลุ่มของนางกลับไปยังฐานที่ทารุร่าบอกเอาไว้ นี่จะเป็นฉากย้อนอดีตถึงช่วงเวลาเกือบจะสุดท้ายของชายที่ชื่อว่าเอส การพูดคุยกันของกาดและเอสพูดคุยถึงความอันตรายของทารุร่าซึ่งทั้งสองเพิ่งผ่านมาได้แม้จะเจ็บแบบปางตายก็ยังตัดสินใจที่จะกลับไปสู้กับทารุร่าเพื่อจะดึงและยื้อเวลาให้กลุ่มโรสไอแลนด์หนีออกไปให้ไกลมากที่สุด ช่วงเวลาสุดท้ายของบทกลุ่มโรสไอแลนด์ได้กลับมายังถึงฐานแล้วแต่นับว่าภารกิจครั้งนี้เราเสียมือดีไปมากจนกระทั่งเมดิกแทบอยากจะร้องไห้วันนี้มันหนักหนาเกินไปสำหรับเธอเอมิยาที่เป็นหัวหน้าต้องเดินเข้ามาปลอบพร้อมบอกกับเธอว่าไม่เป็นไรตอนนี้เราถึงบ้านแล้วบ้านที่ชื่อว่าโรสไอแลนด์เป็นอันจบบทที่หนึ่งของ Evil Time Part ทู